สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวรถเกี่ยวทุกท่านนะครับทุกไข่ทุกคณะเด้อนะครับมื้อนี้ อยู่ในป่าคือเก่านะครับป่าดงพงไผ่คือเก่านั่นล่ะ อ่ะพื้นที่อยู่นี่ประมาณสี่หาไร่นะครับอ๋อ คือเก่านะครับแลนน้ำกลนกันลองซองลองซองคือเก่านะครับ อ่ะหน้าเกี่ยวยากนะครับหน้าโลมนะครับหน้าโลมหน้าหลอกหน้าดัน อ่ะปั่นกระแทไม้ดุด ดุดไม้เอาพ่นลงนะครับ เราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับแลนสามคันนะครับโต๊ะกระดึงขึ้นนะครับ อ่าเป็นช่วงแลนเก็บงานนะครับ อ่าบอลเขามาแล้วนะครับอีกว่าจักมือ อ่าก็จะเก็บละรถล่างนะครับ อ่าเป็นเงินเก็บทอง อ่าให้ลูกน้องนะครับ ที่เมื่อยนำกันมาด้นนะครับ อ่าสู่กันมานะครับ ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้นะครับชีวิตรถเกี่ยวนะครับรถกระสอบนะครับ อ่าใส่ลูกน้องหลายคนแน่เออ อ่าเจ้าภาพนะครับ คนมี จิตใจใส่ศรัทธานะเพิ่นก็ซื้อให้กินอยู่ดอกเอ็มร้อย นะ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังนะครับยุคนี้นะครับมันเป็นยุคที่หาเงินยาก ก็บ่ว่ากันนะครับก็บ่ว่ากัน ครับอันนี้เป็นเขา เป็นเป็นเขาหยังอ่ะ น่าจะเป็นเขาไรเบอรี่นะครับเขาดำ เพิ่นเฮ็ดแบบปลอดสารพิษนะครับ เพิ่นบ่ค่อยฆ่าหญ้าบ่ใส่ สารเคมีนะครับลงหน้าเพิ่นนะครับแต่งข้างหน้าก็ใส่สารเคมีคือเกาหมัวมันโดดมาหากันบ่บุ อ่ะเลือกกินเลือกใส่ก็เบิ่งให้กันเบิ่งกันดีๆนะครับพี่น้อง ปลอดสารพิษหรือบ่ปลอดก็ เบิ่งกันเอานะครับ ลงพื้นที่สามคันคือเก่านะครับมื้อนี้ คันนี้นะครับพลขับไอ้รถที่สี่หกศูนย์นะครับห้องกระสอบนะครับบวกคนขับอีก หลายแรงมานะครับคันนี้นะครับหลายแรงมานะครับคันนี้ รถก็หกสิบนะครับบวกคนอีกสองสามร้อยแรงมาพุ่นละ ลงพื้นที่สามคันคือเก่านะครับ ค่อยๆกินค่อยๆดันคือเก่านะครับ เขาไหลเบอรี่เขาดำนะครับ มื้อนี้มีงานอยู่ประมาณสามสิบไร่นะครับ สามคันก็น่าจะ บ่ฮอดค่ำดอกพี่น้องว่าเขามันเกี่ยวยากนะครับ กับอีกหม้องนึงไก่เพิ่นสูบน้ำรออยู่นะครับกับประมาณบ่ายโมงอยู่นี่แล้วกับประมาณบ่ายโมงพอดีนะครับช่วงนี้ก็จักโมงแล้วนี่ เที่ยงห้าสิบแล้วนะครับบ่ายกว่าๆน่าจะแล้วนะครับตัวนี้ อ่าลงพื้นที่สำคัญนะครับป่าไม้หลายนะครับป่าไม้หลาย อ่ะเบิ่งนะครับ มีแต่ป่ามีแต่ไม้นะครับ ลางเทื่อเกี่ยวไปก็ถืกงามงงาไม้นะครับงาใต้ๆมันไหลลงมา ก็เบิ่งกันไปนะครับ ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง